สมกับไม้ พืชผักสวนครัวได้ให้มันผสมกลมกลืนกัน นี่แต่ข้างๆบ้านกันลูก ข้างๆบ้านกันเนี่ยเรา นี่ปีนี้แต่เดียวเรา จะเป็นพืชผักสวนครัวอย่างเดียวเราก็ยังมาเป็นทำไม้ประดับได้
ครับ
ค่ะ
เนี่ยเป็นเส้นทางไม้ประดับเนี่ยนะ มาเลยรอบๆบ้าน
จริงเดินไปก่อน
เดินเนี่ยนะ นี่มะละกอเลยก็เราไม่ต้องซื้อที่ไหน
ค่ะ
นี่เมื่อหยดกับข้ามเนี่ย
เก็บได้เลย
เราก็ปลูกไว้ปั๊บบอกว่ามันไม่มีหยดเราก็ตัดมันแตกหยดเราก็กินได้ตลอด
อ๋อ
เนี่ยเมื่อไหนมะละกอ พวกนี้ นี่ข้างๆบ้านเราก็เป็น พืชที่สร้างมาที่ว่า เอามากินได้ทั้งหมด นี่ต่อไปก็ เลี้ยงหมดทั้งเลี้ยงชะมดมันเรา
อ๋อ
เลี้ยงชะมดไว้เพื่อว่า ต่อไปเราจะทำไอ้กาแฟชะมด
อ๋อ
นี่
สวย
ตัวนี้ปลูกกาแฟแล้ว หมดทั้งอม
มีเคยเห็นนี่เลย
เรียกว่าชะมด หมดทั้ง
รับวะ
กลางวันมันจะนอน พวกนี้เป็นสัตว์แต่ว่าหากินกลางคืน อันนี้ลิ้นจือ เห็ดลิ้นจือ
ถ่ายรูปนี่
เห็ดลิ้นจือนี่ มีประโยชน์มาก ไอ้ รักษาโรคไอ้
ทำปลาตามมัน ทำปลาตามมาเพื่อ
ต่อต้านอนุมูลอิสระ
ทำปลา
ทีนี้เดินเข้าไปเดินไปเลยแค่นี้